พี่น้องมาเบิ่งแตกเห็ดเผาะ ดอกใหญ่ๆ จ้า ดอกใหญ่เพราะว่าไทเฮือนสามีนั่นล่ะจ้า เพิ่นมาปั่นดินไว้ให้ หม่องที่เคยออกอยู่ในสวน เพิ่นว่าคันเวลามันออก เห็ดมันก็สิดอกใหญ่ เพิ่นเลยมาปั่นดินไว้ให้มันหลวมๆ หม่องที่เคยออก นี่แหละจ้า แต่ละดอกก็ใหญ่ๆ ใหญ่คักอีหลีจ้า เดี๋ยวหาเบิ่ง มีอีกบ่ กำลังมาเห็นจ้ามื้อนี้ มาเลาะเบิ่ง เห็นแตก โอ้ พี่น้อง แตกตุลุตะละอยู่พี้ อันนี้แม่นบ่ นี่แม่น แม่นบ่ นี่บ่แม่น แตกตั๋วตัวนี้ พี่น้อง แตกนี่ มาลุ้นนำกันว่ามันสิแตกตั๋วคือแตกอีหลี คือแตกเห็ด แม่ แตกเห็ดอีหลีจ้าพี่น้อง พุ้นนะ อันเก็บอยู่นี่ก็คิดฮอดพี่สาวจ้า เพิ่นมักแฮง พี่สาวมักเก็บเห็ด เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ โอ้ย สะออนเด้ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ นี่แตกหนึ่ง แม่นบ่ อ๋อ บ่แม่น แตกขี้ตั๋ว มันแตกอีกบ่ คันบ่แตกก็หาบ่ได้เด้พี่น้อง บ่ฮู้จักหม่องสิไป หาเห็ดเผาะนี่ คันมันแตกก็ไคแน่ แตกอีหยังน้อนี่ ตั๋วคือบ่ตั๋ว อื้อ แตกตั๋ว หม่องนี้เด้พี่น้อง สิแตกตั๋วบ่นี่ ตั๋วอีกแหละ โอ้ หม่องนี้บ่ตั๋วพี่น้อง <laughs> แตกนี่บ่ตั๋ว นี่จ้า โอ้ <laughs> ดอกบักใหญ่ เบิ่งทางข้างดู มีบ่หมู่มัน นี่เด้ สิตั๋วเฮาบ่ แตกนี่ โอ้ย ตั๋ว แตกตั๋ว นี่ก็แตกตั๋ว นี่เด้ ตั๋วบ่นี่ แตกกอหญ้าตัวซั่นนี่ นะจ๊ะ กำลังได้เก็บมื้อนี้จ้ะ คิดว่ามื้ออื่นก็คือสิออกอีก เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มดันดินแตกให้เห็นแตก โอ้ นี่จ้านี่ ดอกใหญ่แท้ๆ แตกใหญ่ <laughs> ดอกใหญ่อีหลีจ้านี่ เอาจ้า บัดเก็บแล้วได้หลายปานใดสิเอามาสู่พี่น้องเบิ่งจ้า